มหกรรมบ้านและคอนโดขอนแก่น สองพันยี่สิบสอง โดยมีนายชาญชัย สอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดงาน นายวุฒิชัย ฉัตรชัยพลทัศน์ นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ขอนแก่น นายชาญณรงค์บุริตกุล ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ดอกเตอร์ทวีสารวิชัยวงศ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น คุณนิสาชาผู้พวง ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า หน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมงาน การจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดขอนแก่น สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่า แปด เดือนที่ผ่านมา ที่ได้รับความสนใจจากคนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยภายในจังหวัดขอนแก่นเป็นจำนวนมาก ทำให้โครงการต่างๆ ได้มีการเข้าร่วมในการจัดงานในครั้งนั้น ประสบความสำเร็จในการทำยอดขาย และมีการเริ่มทยอยโอนบ้านให้กับผู้ที่อยู่อาศัยมากกว่า สองพัน ยูนิต ตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า ล้าน ไปจนถึง ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ากำลังซื้อและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโด ยังสามารถเจริญเติบโตได้อีก สมาชิกอสังหาริมทรัพย์ขอนแก่นมากกว่า สี่สิบ แบรนด์ จึงได้มีการเริ่มเปิดโครงการตามเฟสต่างๆ มากกว่า หนึ่งร้อย โครงการ เพื่อที่จะรองรับตลาดบ้านและคอนโด เพื่อที่อยู่อาศัยในจังหวัดขอนแก่น ให้มีการเจริญเติบโตขึ้น หลังจากภาวะเศรษฐกิจมีการชะลอตัวลงจากโควิด สิบเก้า ซึ่งจะมีทั้งรูปแบบดีไซน์ที่หรูหราทันสมัย ไฮเทคโนโลยี เพื่อตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยยุคใหม่มากยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้ภายในงานยังมีการจัดทำโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมากมาย ซึ่งจะมีทั้งส่วนลดของแถมตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึง ห้าแสน บาท รวมมูลค่ามากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท โดยมีธนาคารให้การสนับสนุนและร่วมออกบูธเพื่อให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการให้สินเชื่อ เพื่อซื้อที่อยู่อาศัย ประกอบไปด้วยธนาคารสงเคราะห์ ธนาคารกรุงเทพ และธนาคารออมสิน ส่วนภายในงานยังมีกิจกรรมบนเวทีต่างๆมากมาย